เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทาง DSI ได้มีการเปิดปฏิบัติการค่ะนำกำลังไปตรวจค้นห้องเย็นขนาดใหญ่ที่ต้องสงสัยว่ามีการเก็บเนื้อหมูเถื่อนที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาครคุณพิธพงศ์ จตุรพิธพรเฝ้าสังเกตการเรื่องนี้จะรายงานสดเข้ามาเชิญค่ะ
เป็นเวลากว่า 2 ชั่วโมงนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ DSI เข้าไปตรวจสอบภายในโกดังแช่เย็นในจังหวัดสมุทรสาครนะครับแต่ว่าหลังจากเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ไม่พบเนื้อหมูเถื่อนที่มีข้อมูลการสืบสวนสอบสวนมาถึงนะครับแต่ว่าพบเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงซึ่งพบว่าขบวนการนำเข้าเนื้อหมูเถื่อนนั้นมีการสำแดงเท็จแล้วก็แอบอ้างชื่อของโกดังแช่เย็นแห่งนี้เนี่ยแหละครับก่อนอื่นไปดูปฏิบัติการในช่วงเช้าที่ผ่านมากันก่อนนะครับทางด้านของพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลครับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ครับพร้อมด้วยกำลังของเจ้าหน้าที่กองคดีคุ้มครองผู้บริโภคและชุดปฏิบัติการพิเศษของ DSI นะครับนำกำลังเข้าตรวจค้นโรงรับฝากแช่เย็นอาหารแช่แข็งขนาดใหญ่ในตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับบนพื้นที่มากกว่า 30 ไร่โดยนำหมายค้นของศาลเข้ามาตรวจสอบภายในโกดังนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังของตัวโรงงานซึ่งจากข้อมูลการสืบสวนของ DSI ครับพบว่าโรงรับฝากแช่เย็นแห่งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับบริษัท 24 บริษัทชิปปิ้งที่นำเข้าเนื้อหมูเถื่อนที่มีการสำแดงเท็จเป็นอาหารทะเลเข้ามาจากต่างประเทศนะครับซึ่งอาจจะมีจำนวนมากถึง 250,000 ตันนะครับหรือว่ากว่าหมื่นตู้ก่อนที่จะมีการเข้าไปตรวจค้นนะครับในจุดดังกล่าวครับ โดยภายหลังจากที่เข้าไปตรวจค้นนานกว่า 2 ชั่วโมงนะครับทางอธิบดี DSI ก็ออกมาเปิดเผยเบื้องต้นนะครับตรวจสอบในโรงแช่เย็นดังกล่าวแล้วก็ไม่พบเนื้อหมูเถื่อนที่กำลังติดตามกันอยู่นะครับซึ่งทาง DSI พบเพียงเอกสารการนำฝากเข้าเนื้อหมูเถื่อนจำนวนหนึ่งซึ่งมีความเกี่ยวพันไปถึงบริษัทชิปปิ้งที่ DSI มีการแจ้งข้อกล่าวหากับ2พ่อลูกนายทุนที่ DSI จับกุมตัวไปเกี่ยวข้องกับเนื้อหมูเถื่อนเมื่อช่วงตอนปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยพบว่าทางด้านของ2บริษัทที่เกี่ยวข้องกับผู้ต้องหา2คนนั้นมีการแอบอ้างชื่อของโรงโกดังแช่เย็นแห่งนี้นะครับโดยนำไปแอบอ้างว่านำเนื้อหมูเถื่อนมาฝากไว้ที่นี่โดยจากการตรวจสอบนะครับก็พบว่ามีข้อพิรุธหลายอย่างครับที่ทางโรงแช่แข็งแห่งนี้ตรวจพบแล้วก็ปฏิเสธการรับฝากไว้ครับซึ่งทางด้านของนายลือศักดิ์ลือสุขประเสริฐนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริษัท บริหารนะครับของบริษัทรักชัยห้องเย็นจำกัดท่านยืนยันเลยครับว่าทางโรงงานเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับฝากเนื้อหมูเถื่อนจำนวนนี้ 1,000,000%นะครับเพราะว่าทางบริษัทเนี่ยมีมาตรฐานในการตรวจสอบและก็การรับฝากอย่างชัดเจนโดยสังเกตได้จากขั้นตอนการตรวจสอบที่จะตรวจพบว่าบริษัทของกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยมีการสำแดงเท็จมาตั้งแต่แรก เนื่องจากว่ามีพิรุธหลายอย่างครับทั้งเรื่องของเอกสารการรับฝากก็ไม่มีเอกสารการเสียภาษีไม่มีเอกสารการตรวจของกรมปศุสัตว์ไม่มีจึงได้ปฏิเสธการรับมาแช่แข็งแล้วก็ขอเปิดดูภายในตู้ก็พบว่าเป็นเนื้อหมูแช่แข็งแทนที่จะเป็นหัวปลาแซลมอนตามที่มีการสำแดงเท็จไว้นะครับซึ่งจากกรณีที่ถูกแอบอ้างชื่อแบบนี้สร้างความเสียหายกับทางบริษัทเป็นอย่างมากครับเพราะว่าเตรียมจะนำบริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหลังจากนี้เดี๋ยวเตรียมจะดำเนินคดีกับทางผู้ต้องหาทั้งสองคนที่แอบอ้างชื่อของบริษัทไปด้วยนะครับ ทั้งนี้ทางบริษัทเองนะครับยืนยันชัดเจนนะครับว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการเกี่ยวข้องกับการนำเข้าเนื้อหมูเถื่อนนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการรับฝากไว้แต่เพียงถูกแอบอ้างเท่านั้นซึ่งในส่วนนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็จะมีการสืบสวนต่อครับจากเอกสารที่มีการตรวจพบที่นี่เพื่อที่จะหาให้ได้ว่าเนื้อหมูเถื่อนจำนวนนี้อยู่ที่ไหนกันแน่ครับทั้งหมดนี้คือรายงานสดจากที่จังหวัดสมุทรสาครช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ